สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Visual Gamer นะคะ และวันนี้พวกเราจะมาพูดถึง 10 อันดับเกม RPG เล่นฟรีบน Steam กันค่ะ เกมแนว RPG ถือเป็นอีกหนึ่งประเภทเกมที่ได้รับความนิยมและน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเกมประเภทนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างสูง จึงเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเพลินๆเล่นได้เรื่อยๆ พร้อมกับเสพเนื้อเรื่องที่ชวนติดตาม ซึ่งเกมแนวนี้ก็มีการเปิดให้บริการหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Free to Play จ่ายรายเดือนแบบ Airtime หรือแบบซื้อเกมมาจัดเต็มกันแบบยาวๆ และวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำเกม RPG เล่นฟรีที่สามารถหาเล่นได้ใน Steam กันค่ะ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ
Worst fears have come to pass.
อันดับที่ 10 The Lord of the Rings Online เกม
And as the Fellowship prepares for its perilous journey to
MMORPG เกม แรกที่สร้างจาก นวนิยายชื่อดังเรื่อง The Lord of the Ring เกมนี้จะพาผู้เล่นออกไปสำรวจและร่วม
the shadow of Sauron stretches forth to reclaim it.
ผจญภัยไปในดิน แดนแห่ง Middle Earth โดยเรานั้นสามารถร่วมเดินทางไปกับผู้
In ages long past,
เล่นอื่นหรือจะเดินทางตามลำพัง ก็ย่อมได้สำหรับเกมนี้ผู้
the Witch King gathered a dark army in Angmar.
เล่นจะได้เผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูสุดร้ายกาจมากมายจากซีรีส์
Once again, he calls a vast horde from the depths of Khanduum to march upon the lands of Middle-earth
The Lord of the Ring ที่ งานนี้ใครที่เป็นแฟนเกมหรือแฟนหนังฟอร์ม ยักษ์เรื่องนี้ แนะนำว่าไม่ควรพลาดเกมนี้นะคะ
and lay them to waste. Aragorn and I hoped the Rangers alone could hold back the Witch King's advance, and that Angmar's strength had not yet grown too great. We were wrong.
เกม RPG สุดคลาสสิกอันโด่งดังที่เหล่าเกมเมอร์ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ในภาคนี้จะเป็นการหยิบเอาเกม Ragnarok แบบฉบับเดิมเกือบทั้งหมดมาทำการรีเมคใหม่ให้สามารถเล่นได้บนเบราว์เซอร์และ Steam โดยรูปแบบการเล่นนั้นก็ยังคงมีกลิ่นอายของเกม Ragnarok แบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบสายอาชีพ สัตว์ขี่ ลักษณะตัวละคร รวมไปถึงระบบ Siege และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าขนระบบเกมในตำนานมาจัดเต็มให้เหล่าแฟนเกมได้รำลึกถึงความหลังกันเลยทีเดียวนะคะ
To Strongholds, Neverwinter's newest expansion. This brand new,
อันดับที่ 8 Neverwinter
free-to-play content has the largest zone ever created in Neverwinter and is accessible to both newer
เกม RPG ที่ หยิบเอาตัวละครและสถาน ที่จากซีรีส์เกม Dungeons and Dragons มาใส่ไว้ในเกม
and experienced adventurers.
ส่วนระบบโดยรวมของ เกมนั้นก็คล้ายคลึงกับ
Join a guild and start collecting building materials, clear ruins, and construct your own guild hall.
เกม RPG ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นระบบลง dungeon ระบบตีบวก ระบบ craft item และระบบ
You'll then defend your stronghold from other players in all-new PvP experience.
PVP แต่ที่เห็นแปลกแตก ต่างไปจากเกมอื่นนั้นก็คงจะเป็นระบบ Companion ที่ผู้เล่นสามารถ นำ NPC มาช่วยในการ
Strongholds features an all-new system where you create and level up a variety of strategic buildings that help enhance your character and guild abilities, defend against enemy forces, increase resource gathering, and much more.
ต่อสู้ได้ อีกทั้งยังมีระบบ Proudy ที่ผู้เล่น สามารถสร้าง quest ได้ด้วยตนเอง ซึ่ง quest ดัง กล่าวนั้นจะเข้าไปอยู่ในระบบ Proudy เพื่อให้ผู้เล่นอื่นสามารถเล่นและคอมเมนต์ ได้จึงทำให้ เกมนี้มี quest ที่หลากหลายไม่ซ้ำซากจำเจอีกด้วย
Improve your stronghold by conquering surrounding territory and by completing quests throughout Faerun.
ค่ะ
As you complete objectives, your stronghold will rank up, unlocking new encounters and new treasures from your guild merchants. Your new home will serve as your base of operations for a new PvP MOBA experience. Join up to 20 of your fellow guild members in all-out war against rival.
อันดับที่ 7 ASTA Online เกม MMORPG ที่ถูกขนานนามว่าเป็น World of Warcraft แห่งเอเชีย โดยเกมนี้จะบอกเล่าเรื่องราวถึงความเชื่อของชาวเอเชีย หลังจากมนุษย์คิดต่อต้านพระเจ้า แต่สุดท้ายก็ได้รับความพ่ายแพ้ จึงทำให้โลกถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยเหล่าผู้พ่ายแพ้ก็ถูกลบความทรงจำและถูกส่งไปยังทวีปต่างๆ หากพูดถึงระบบเกม เกมนี้จะมีความคล้ายคลึงกับเกมดังอย่าง World of Warcraft ไม่ว่าจะเป็นระบบ quest ระบบต่อสู้ และระบบลง dungeon แต่ที่ดูแตกต่างไปจากเกมนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวละครที่ดูน่ารักขึ้นกว่าเดิม โดยรวมแล้วถือว่าเกมนี้ทำออกมาได้สนุกไม่เบาเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเกม MMORPG เล่นแล้วแล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ไม่เลวจริงๆค่ะ
If it isn't the famous.
อันดับที่ 6 RIFT สุดยอดเกม MMORPG ที่ได้รับรางวัลมากมายในปี 2011 ซึ่งเป็นตัวการันตีถึงความน่าเล่นของเกมนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเกมนี้ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นเป็น 2 ฝ่าย ได้แก่ฝ่าย Guardian และฝ่าย Defiant แต่ละฝ่ายนั้นจะมีชนเผ่าให้เราได้เลือกเล่นอีก 3 ชนเผ่า นอกจากนี้ยังมีอาชีพให้เราเลือกเล่นอีก 4 อาชีพ ซึ่งแต่ละอาชีพนั้นก็สามารถเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงได้อีก 6 อาชีพ โดยรวมแล้วเราสามารถเลือกเล่นได้ถึง 24 อาชีพกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเกมนี้อดีตเคยเป็นเกมจ่ายรายเดือนแบบ Airtime แต่ถูกปรับให้เป็นแบบ Free to Play เปิดให้เล่นฟรีกันเต็มที่ และหากใครที่อยากเล่นแล้วก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้เลยนะคะ อันดับที่ 5 Skyforge เกม MMORPG ที่มีส่วนผสมระหว่างนิยายวิทยาศาสตร์และความเป็นแฟนตาซีได้อย่างลงตัว โดยเกมนี้ผู้เล่นจะรับบทเป็นเทพเจ้าจำเป็นที่จะต้องออกมาปราบปรามเหล่าสัตว์ร้ายและรักษาความสงบสุขของโลก สำหรับเกมนี้ถือเป็นเกมที่โดดเด่นในเรื่องของภาพกราฟิกที่ใช้ขุมพลัง Unreal Engine 4 ในการพัฒนาเกม จึงทำให้ตัวเกมนั้นดูสวยงามและดูน่าเล่นไม่น้อย พร้อมด้วยการนำเสนอฉากการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจผ่านการใช้ skill สุดอลังการ หากใครที่กำลังมองหาเกมภาพสวยเล่นอยู่แล้วแล้วก็เกมนี้ถือว่าน่าลองมากๆเลยค่ะ
Technology, the source of their power, against them.
อันดับที่ 4 Skara - The Blade Remains เกม MMORPG ที่เน้นการต่อสู้ในรูปแบบระยะประชิด ที่นำเสนอเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างอัศวินผู้ปกป้องอาณาจักรและปีศาจออร์คผู้รุกรานสำหรับเกมนี้ผู้เล่นสามารถปรับแต่งอาวุธชุดเกราะให้แข็งแกร่งมากขึ้น รวมไปถึงการจัดวางรูปแบบการต่อสู้ของตัวละครตามสไตล์การเล่นของผู้เล่นได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญเกมนี้ยังใช้ Unreal Engine 4 ในการพัฒนา จึงทำให้ตัวเกมนั้นดูสวยงามน่าเล่นไปอย่างมาก ใครที่ชอบเกมแนวนี้แนะนำให้ลองเล่นกันเลยนะคะ
When someone finds the most legendary planet in the universe,
อันดับที่ 3 WildStar
you can be damn sure
อีกหนึ่งเกม MMORPG ระดับคุณภาพที่แนะนำให้ลอง เกมนี้ได้นำเสนอเรื่องราวการผจญภัยบนดวงดาวอันกว้างใหญ่และการแย่งชิงเพื่อครอบครองดวงดาวที่มีชื่อว่า Nexus หากพูดถึงรูปแบบเกม เกมนี้ได้หยิบเอาฟีเจอร์เด่นๆของเกม RPG ทั้งหลายมารวมไว้ด้วยกัน พร้อมด้วยภาพกราฟิกที่ทำออกมาสวยงามน่าเล่น และมีเนื้อหาที่ดูเข้มข้นชวนติดตาม นอกจากนี้เกมเมอร์ยังยกให้เกมนี้เป็นเกมแถวหน้าในเรื่องของระบบการต่อสู้ของเกมที่ทำออกมาได้อย่างลื่นไหล โดยเฉพาะฉากแอคชั่นที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามสมจริงสำหรับใครที่มองหาเกมแนวนี้อยู่แล้วก็เกม WildStar ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดนะคะ
Snazzy. Dive headfirst into an episodic world story to reveal the ultimate secrets of Nexus, doing your best to avoid getting demolished, dissected, or vaporized. Add to that an unbelievable lineup of dungeons, raids, PvP battlegrounds, and adventures, and you've got a rich, deep
อันดับที่ 2 Tree of Savior หนึ่งในเกม MMORPG ที่ทั่วโลกจับตามองมากที่สุดในปี 2016 เพราะด้วยรูปแบบเกมที่ชวนให้คิดถึงเกมในตำนานอย่างเกม Ragnarok จึงทำให้เกมเมอร์หลายคนสนใจกันไม่น้อย และด้วยภาพกราฟิกที่ดูน่ารักสวยงาม ประกอบกับการเล่นที่เข้าใจง่าย จึงทำให้เกมนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับเกมนี้ได้นำเสนอความเป็นแฟนตาซีพร้อมเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งตัวเกมนั้นก็ได้มีการเล่าเรื่องราวถึงเหล่าเทพธิดาที่อยู่มาวันหนึ่งก็หายสาบสูญไปทีละคน จึงเป็นผลทำให้พวกพืชกลายเป็นมอนสเตอร์และเข้าโจมตีมนุษย์ ผู้เล่นจะต้องรับหน้าที่ในการออกตามหาเหล่าเทพธิดาและสืบหาความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น หากใครที่กำลังมองหาเกมเล่นเพลินๆเกมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นน่าติดตามไม่เบาเลยค่ะ อันดับที่ 1 Path of Exile เกม Action RPG แบบ Hack and Slash ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มผู้เล่น Steam ตัวเกมนั้นมีระบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อน แต่มีรูปแบบเกมที่คล้ายคลึงกับเกมในตำนานอย่าง Diablo ที่เน้นการเดินหน้าฆ่ามอนสเตอร์และหาไอเทมมาเสริมความแกร่งให้กับตัวละคร จึงทำให้หลายคนเข้าใจการเล่นได้ไม่ยากสำหรับเกมนี้มีจุดเด่นที่น่าสนใจมากมาย อาทิเช่น ผู้เล่นสามารถเลือกอาชีพในการเล่นได้หลากหลาย ระบบการปรับแต่ง skill tree ที่สามารถปรับแต่งได้กว่าพันรูปแบบ แถมเกมนี้เป็นแบบ Fair to Play ไม่ใช่ Pay to Win จึงทำให้ผู้เล่นสายฟรีก็สามารถเก่งได้ และที่สำคัญเกมนี้ยังรองรับคอมที่มีสเปคไม่สูงอีกด้วยค่ะ หากใครที่กำลังมองหาเกมเล่นฆ่าเวลาอยู่แล้วก็เกม Path of Exile ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 10 อันดับเกม RPG เล่นฟรีบน Steam ที่พวกเราได้มาแนะนำกันนั้น อันที่จริงแล้วยังมีอีกหลากหลายเกมที่น่าสนใจอยู่มากเลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ายังมีเกมไหนที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ และหากใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ